ห้าทหารเสือเป็นตำแหน่งเรียกขานขุนศึกผู้มีฝีมือเก่งกาจผู้เป็นที่เลื่องลือเล่าขานไปทั่วทั้งแผ่นดิน ในยุคสามก๊ก ซึ่งโดยทั่วไปเราจะรู้จักห้าทหารเสือแห่งจกก๊กเป็นอย่างดี วันนี้เราจะพาไปติดตามว่าห้าทหารเสือแห่งจกก๊กมีใครกันบ้างห้าทหารเสือแห่งจกก๊กหรือห้าขุนพลพยัคฆ์จำนวนห้าคนของพระเจ้าเล่าปี่ในยุคสามก๊ก คือผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นทหารเอกภายหลังจากที่เล่าปี่ครองเมืองเสฉวนและสถาปนาตนขึ้นเป็นพระเจ้าฮันตงแห่งแคว้นจกก๊ก ห้าทหารเสือที่ได้รับการแต่งตั้งได้แก่ หนึ่ง กวนอู กวนอูเป็นพี่น้องร่วมสาบานของเล่าปี่และมีเพลงง้าวเป็นที่เลื่องลือไปทั่วแผ่นดินครั้งหนึ่งเคยไปรับราชการอยู่กับโจโฉแต่ก็กลับมาอยู่กับเล่าปี่ตามเดิม สอง เตียวหุย เตียวหุยก็เป็นพี่น้องร่วมสาบานของเล่าปี่เช่นกันโดยเตียวหุยเป็นคนที่สามมีฝีมือเพลงทวนที่เป็นที่เลื่องลือไปทั่วแผ่นดิน นิสัยเป็นคนใจร้อนหุนหันพลันแล่น สาม จูล่ง ขุนศึกเกราะสีเงินและม้าสีขาวมีฝีมือเพลงทวนที่เก่งกาจในเชิงรบเดิมทีจูล่งอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของกอนซุนจ้าน ภายหลังจากกองซุนจ้านเสียชีวิตจูล่งถูกอุ้นเสี้ยวกล่อมให้ยอมสวามิภักดิ์แต่กลับปฏิเสธและออกติดตามค้นหาเล่าปี่เพื่อสวามิภักดิ์ สี่ ม้าเฉียวขุนศึกหน้าหยกเชื้อสายขุนนางเก่ามีฝีมือเพลงทวนที่เป็นที่เลื่องลือเคยทำศึกรบกับเตียวหุยร้อยกว่าเพลงยังไม่รู้ผลแพ้ชนะกันโดยภายหลังถูกขงเบ้งใช้อุบายให้ผิดใจกับเตียวล่อและเกลี้ยกล่อมจนยอมสวามิภักดิ์ต่อเล่าปี่พร้อมม้าใต้ ห้า หองตง ฮองตงขุนศึกผู้เฒ่าชราอดีตเสาหลักแห่งเมืองเตียงสามีฝีมือเพลงง้าวและฝีมือการยิงเกาทันเป็นเยี่ยมเคยทำศึกรบกับกวนอูและพ่ายแพ้จนเสียเมืองเตียงสาโดยภายหลังได้ยอมสวามิภักดิ์ต่อเล่าปี่หลังจากที่เล่าปี่ขงเบ้งกวนอูและเตียวหุยเชิญฮองตงมาด้วยตนเองฮองตงมีความดีความชอบในการทำศึกสงครามหลายต่อหลายครั้งเช่นสังหารแฮหัวเอียนเป็นต้น ห้าทหารเสือแห่งวุยก๊ก ห้าทหารเสือแห่งวุยก๊กจำนวนห้าคนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นทหารเสือภายหลังจากโจโฉสถาปนาตนเองขึ้นเป็นวุยอ๋องแห่งวุยก๊กห้าทหารเสือที่ได้รับการแต่งตั้งได้แก่ หนึ่ง เตียวเลี้ยว เตียวเลี้ยวอดีตยอดขุนพลและทหารคนสนิทของตังโต๊ะและลิโป้ ต่อมาเมื่อโจโฉสามารถเอาชนะลิโป้ได้สำเร็จเตียวเลี้ยวก็มาสวามิภักดิ์ต่อโจโฉและรับใช้วุยก๊กอย่างแข็งขันเตียวเลี้ยวเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตและจงรักภักดีต่อโจโฉเรื่อยมา สอง เตียวครับ เตียวคับอดีตยอดขุนพลและทหารเอกของอ้วนเสี้ยวมาสวามิภักดิ์กับโจโฉระหว่างศึกกัวต๋อเป็นแม่ทัพที่มีฝีมือแต่ต้องตายเพราะอุบายของขงเบ้งในระหว่างขงเบ้งบุกยึดเขากีสัน สาม ซิหลง ซิหลงนายพลผู้รับใช้โจโฉและสืบทอดอำนาจต่อจากเขาคือพระเจ้าโจผีเพราะการรบยาวนานถึงแปดสิบเพลงกับกวนอูในศึกอ้วนเซียจนทำให้กวนอูต้องล่าถอยจึงทำให้เขาได้เลื่อนยศจากนายพันขึ้นเป็นนายพลในที่สุด งักจิ้นขุนพลร่างเตี้ยของโจโฉมีความกล้าหาญเก่งกาจในเชิงยุทธออกรบพร้อมกับโจโฉจำนวนหลายครั้งได้ดำรงตำแหน่งสูงสุดในชีวิตคือนายพลอิกิม ขุนพลคนสำคัญของโจโฉเคร่งครัดในระเบียบวินัยอิจฉาผู้อื่นได้เมื่อทำได้ดีกว่าตนได้เป็นแม่ทัพใหญ่ในหลายๆคราติดตามโจโฉออกรบ เมื่อคราวศึกอ้วนเซียโดนกวนอูจับได้นำไปขังที่เกงจิ๋วต่อมาซุนกวนได้เข้ายึดเกงจิ๋วคืนจากจกก๊กได้ปล่อยตัวกลับวุยก๊กไปซึ่งตอนนั้นโจโฉได้สิ้นชีวิตไปแล้วพระเจ้าโจผีจึงได้เขียนรูปอีกิมอ้อนวอนขอชีวิตจากกวนอูและให้ติดที่กำแพงหลุมศพของโจโฉ พร้อมกับให้อีกิมไปเฝ้าหลุมศพของโจโฉอีกิมละอาใจจึงตรอมใจตายที่หลุมศพของโจโฉนั่นเอง ห้าทหารเสือแห่งง่อก๊กเป็นกลุ่มห้าทหารเสือที่มีบทบาทน้อยที่สุดเมื่อเทียบกับห้าทหารเสือของจกก๊กและวุยก๊กแต่แท้จริงแล้วห้าทหารเสือของง่อก๊กก็มีบทบาทและความสามารถมากในการพัฒนาบ้านเมืองของตนห้าทหารเสือแห่งง่อก๊กได้แก่ หนึ่ง อุยกาย อุยกายเป็นหนึ่งในแม่ทัพของง่อก๊กที่รับใช้แซ่ซุนแห่งกังตังถึงสามสมัยคือตั้งแต่ซุนเกียนซุนเซ็กและซุนกวนโดยอุยกายผู้จุดไฟเผาเรือของโจโฉในศึกผาแดง สอง เตงฮองเป็นแม่ทัพที่มีความกล้าได้รับความดีความชอบมากมายจนได้เป็นแม่ทัพใหญ่ในรัชสมัยพระเจ้าซุนฮิวเนื่องจากได้ช่วยพระเจ้าซุนฮิวประหารซุนหลิมผู้สำเร็จราชการ สาม ฮันตง ฮันตงเป็นขุนพลแห่งง่อก๊กรับใช้ตระกูลซุนตั้งแต่รุ่นซุนเกียนซุนเซ็กถึงซุนกวนเข้ารับราชการกับซุนเกียนในเวลาไล่เลี่ยกับเทียเภาและอุกายมีความสามารถในการรบทำศึกควายมีความดีความชอบหลายครั้งรวมถึงมีบทบาทในศึกผาแดงอีกด้วย สี่ เทียเภา เทียเภาเป็นทหารเอกของซุนเกียนหลังจากที่ซุนเกียนตายก็รับใช้ซุนเซ็กต่อช่วยซุนเซ็กในการยึดดินแดนง่อมีผลงานในการรบมากมายและมีนิสัยที่ดีงาม ห้า จูตี จูตีเป็นชาวเมืองกู้จังเมืองต่างหยาง เป็นเศรษฐีมีทรัพย์แต่เป็นคนเสงี่ยมเจียมตัวมีความโอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่แผ่นดินบ้าน มีความรู้ความคิดดีเป็นที่ปรึกษาของซุนเกียนเจ้าเมืองเตียงสาช่วยเหลือกันมาตลอดเมื่อสิ้นบุญซุนเกียนแล้วจูตีได้ให้ความช่วยเหลือชี้ช่องต่างๆจนซุนเซ็กตั้งตัวเป็นใหญ่ได้ในกังตังจึงได้รับการแต่งตั้งเป็นขุนนางชั้นพญามีนามบรรดาศักดิ์ขึ้นว่า กูจังโหและได้รับยศทหารเป็น อันโกเจียงกวิน นายพลผู้สร้างสันติแก่ประเทศ ตายเมื่ออายุ หกสิบเก้า ปี ครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ